ค่ะ ตัว
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องพับเหรียญโปรยทานบ้านแม่พินนะคะ คลิปนี้เราก็จะกลับมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานแบบมาลัยดอกมะลินะคะ แบบนี้ ก็ทำมาแล้วสวยงามนะคะ แบบนี้เลย ด้านด้านหน้ามะลิจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งด้วยสวยงามค่ะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ ก็จะมี เราเตรียมเป็นริบบิ้นขอบทองนะคะ เป็นริบบิ้นสีชมพูขอบทองค่ะ เบอร์สองนะคะ ความยาวเราจะใช้ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วหรือประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ เส้นค่ะ ก็เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ก็จะมีดิ้นทองค่ะ ตัวตัวนี้ แล้วก็จะมาร้อย กับตัวมาลัย เป็นเป็นเส้นร้อยมาลัยนะคะ ตัวนี้นะคะเราเราจะตัดอยู่ที่ความยาวประมาณ ห้าสิบสอง เซนติเมตร หรือประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิเป็นดอกไม้ปลอมนะคะ ดอกมะลิ แล้วก็จะมีดอกรักค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลูกปัดนะคะ ลูกปัดแบบนี้ แล้วก็มีเหรียญค่ะ ก็มีเข็มค่ะ เราต้องใช้เข็มในการร้อยดิ้นนะคะ แล้วก็จะมี เท่านี้ละค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาพับกันเลย เราจะมาพับเหรียญก่อนนะคะ อันดับแรก เราจะเริ่มต้น ด้วยการนำริบบิ้นทั้งสี่เส้นเนี่ยค่ะ ประกบเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาพับครึ่งค่ะ พับครึ่งของเรานะคะ เราจะทำเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวนะคะ ก็คือเราจะเอาปลายแหลมด้านนี้นะคะ ชนมุมแหลมด้านนี้ แล้วเราก็มากดตรงกลางให้เป็นรอยเลยค่ะ พอ กดตรงกลางให้เป็นรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับเส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐานสี่ค่ะ เรานำมาหนึ่งเส้นก่อนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สองนะคะ เราก็จะมาทำคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็สอดเข้าไปใน ห่วงของเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะดึงเส้นด้านบนค่ะ มาทำคล้องเส้นที่สามก็คือสอดกลับแบบนี้นะคะ เราก็ดึงริบบิ้นให้มันพอดีกับเส้นของมัน มันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ จะมา แยกเป็นแปดเส้นค่ะ เราจะแยกเป็นแปดเส้น โดยการ พับจับมาหนึ่งเส้นนะคะ ที่อยู่ด้านบน พับเฉียงขึ้นไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นถัดมาค่ะ เราก็ พับเฉียงขึ้นไปค่ะ เส้นถัดมานะคะ แล้วก็พับเฉียงแบบนี้ค่ะ ให้ให้ให้ครบทั้งหมดสี่เส้นเลยค่ะ พอเราพับเส้นที่สี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำ ปลายริบบิ้นมาสอดเข้าไปในเส้นแรกแบบนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งที่เราทำก่อนหน้านี้ ให้สานให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือแยกเป็นแปดเส้นได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็มากลับ เราก็กลับด้านมาค่ะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เส้นที่สามทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เส้นที่สี่ทางด้านขวามือทับขึ้นนะคะ เราจะจับไว้บนมือสี่เส้น แล้วก็ปล่อยไว้ด้านล่างสี่เส้นแบบนี้นะคะ เราก็ปล่อยเส้นบนมือลงหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็จับเส้นถัดมานะคะ ทับขึ้น ปล่อยเส้นบนมือลงหนึ่งเส้นค่ะ จับเส้นถัดมาทับขึ้นค่ะ ปล่อยเส้นบนมือลงค่ะ จับเส้นถัดมาทับขึ้นนะคะ ปล่อยเส้นบนมือลงค่ะ จับเส้นถัดมาทับขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยอีกเส้นหนึ่งตรงช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้มันจะเหลือไว้สามเส้นบนมือแบบนี้นะคะ เราก็จะนำเส้นถัดมาเนี่ยค่ะ สอดไปหน้าช่องริบบิ้นที่เราเพิ่งวางไว้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ให้มันออกช่องที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ เราก็สอดช่องเดิมเลย ให้ออกช่องถัดมาแบบนี้ เส้น สุดท้ายนะคะ เราก็สอดช่องเดิมเลยค่ะ ให้มันออก ช่องที่สามแบบนี้นะคะ ทีนี้มันก็ครบทุกช่องทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็มาดึงกระชับค่ะ ก็ค่อยดึงกระชับทีละเส้นนะคะ พอเราดึงประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญมาใส่ใน ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้เราก็กลับด้านมาค่ะ เรากลับด้านมานะคะ เราจับขึ้นมาหนึ่งเส้นที่เราถนัดมือนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็นับไปทางด้านซ้ายมือสามเส้นนะคะ ก็คือสามเส้นนี้นะ ก็คือหนึ่ง สอง สามค่ะ นับไปซ้ายมือสามเส้นแล้วเราก็พาดหน้าเส้นที่สามที่เรานับนะคะ เส้นถัดมาทางด้านซ้ายมือค่ะ เราก็จับพาดช่องถัดมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องนับแล้ว พาดให้ครบ ทุกช่องนะคะ เราพาด พอเราพาดครบแล้วนะคะ มันจะไม่มีช่องให้เราพาด ทีนี้จะเหลือสามเส้นนะคะ เราก็จะนำมาสอดค่ะ สอดหน้าช่องริบบิ้นที่เราเพิ่งวางไปเนี่ยค่ะ แล้วให้มันออกช่องที่หนึ่งแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ เราก็สอดที่เดิมนะคะ ให้ออกช่องถัดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนี่นะคะ เราก็สอดช่องเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ให้มันออกช่องถัดมาแบบนี้ ทีนี้มันก็จะครบทุกช่องของมันเลยค่ะ แล้วก็มาดึงกระชับค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ พอเราดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ รอบนี้นะคะ เราจะมาสอดเก็บนะคะ เราจับมาหนึ่งเส้นค่ะ สอดตามแนวริบบิ้นของมันไปเลยนะคะ ทีนี้พอถ้าเราสอดนะคะ มันก็จะออก หน้าเส้นที่สามทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เราก็สอดเก็บในลักษณะนี้ค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดึงกระชับทีละเส้นค่ะ พอเราดึงกระชับให้ริบบิ้นมันเท่ากันนะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ รอบนี้เราก็จะมา ทำตัว มะลิด้านบนนะคะ เราก็จะจับ มาหนึ่งเส้นก่อนนะคะ จับเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็ริบบิ้นโค้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับมาหาตัวเองแบบนี้ค่ะ เราก็สอดเส้นที่สาม นับ นับไปทางด้านขวามือนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สามนะคะ นับถัดจากเส้นของตัวเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็สอดช่องนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ บิดขึ้น จับขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดกลับมาหาตัวเองแบบนี้ แล้วก็สอด ช่องถัดมาแบบนี้เลยค่ะ เส้นต่อมานะคะ เราก็จับริบบิ้นไปตามแนวแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดกลับมาหาตัวเอง โค้งมาหาตัวเองแบบนี้ แล้วก็สอดช่องถัดมาเลยค่ะ เรายังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เราก็เอาประมาณนี้ก่อน เพื่อที่เราจะทำค่อยๆทำทีละเส้นเนี่ยค่ะ จะได้เห็นด้านในนะคะ เส้นถัดมาค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ เราทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลยเส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด มันก็อาจจะมองยากนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยๆทำค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ค่อยๆดึงกระชับทีละเส้นค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็ดูช่องไฟไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูขนาดกลีบไปด้วยนะคะ จะได้เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็กลับด้านมาสอดเก็บเหมือนรอบเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เราก็สอดตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะทีนี้เสร็จแล้ว ครบแล้วนะคะ ครบทุกเส้นแล้วเราก็มาดึงกระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เส้นริบบิ้นมันเท่ากับเส้นด้านล่างนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงกระชับให้มันสวยงามด้วยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดเศษทิ้งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะมาร้อย ตัวดิ้นนะคะ เข้าให้ให้เข้าไปด้านในนะคะ เราก็เริ่มจาก เราจะร้อยอลูกปัดก่อนนะคะ เราจะมัดลูกปัดข้างหนึ่งก่อน เราจะมัด กันหลุดไว้ข้างหนึ่งก่อนนะคะ เราจะมัดสักสามรอบค่ะ เพื่อความแน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำดิ้นอีกข้างหนึ่งเนี่ยค่ะ มา ร้อยเข้ากับเข็มนะคะ แล้วเราก็จะร้อย ดอกมะลิหนึ่งดอกก่อนค่ะ ดอกมะลิ ดอก แล้วเราก็ดึงตรงนี้ค่ะนี่เข้าไปด้านใน ตัวนี้มันจะใหญ่นะคะ มันจะได้ไม่หลุดนะ ทีนี้เราก็มาร้อยดอกรักค่ะ ดอกรัก แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาเข็มเนี่ยค่ะ เจาะเข้าไปตรงช่อง ตรงตรงช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทะลุอีกด้านหนึ่ง คือตรงนี้ค่ะมันเป็นช่องของริบบิ้นอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ทิ่มอะไรยากเลยนะคะ ก็สอด สอดขึ้นแบบนี้ แล้วก็สอดกลับค่ะ อย่าพึ่งค่ะ ขออภัย ลืมร้อยลูกปัดหนึ่งหนึ่งลูกก่อนนะคะ ลูกปัดสีทองใส่ก่อน ร้อยแบบนี้ แล้วก็ร้อยกลับค่ะ ร้อยกลับ พอร้อยกลับมานะคะ เราก็มาร้อย อ่า ดอกรักค่ะ สองดอก เสร็จนะคะ แล้วก็ร้อยดอกมะลิค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราเราอย่าเพิ่งมัดไอ้ร้อยลูกปัดด้านในนะคะ เรามากะ มากะว่าตรงนี้เราจะ ไว้สั้นไว้ยาวนะคะ ก็ถ้าประมาณนี้เราก็ กะว่าเราจะ ร้อยลูกปัด เท่านี้นะคะ เราก็ ร้อยลูกปัดเข้าไปด้านในก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าอธิบายผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ง่ายๆก็คือทำตามรูปเลยค่ะ ทำตามวิดีโอนี้เลยเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เราก็มามัด มัดดิ้นค่ะ มัดดิ้นให้ติดกับลูกปัดเลยนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ มัดสักสามรอบนะคะ เพื่อกันหลุดนะคะ ทีนี้เราก็ดึงค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ ปล่อย ดิ้นลงมาให้ตรงนี้ค่ะ มียืดหยุ่นได้ด้วยนะคะ แบบนี้ ให้มันแบบยืดหยุ่นได้นิดนึง เสร็จแล้วด้านบนนี้นะคะ เราก็มัดปมอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อกัน ตัว ลูกปัดหลุดนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ง่ายแล้วก็สวยงาม ทำไม่ยากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ ไปดัดแปลงริบบิ้นหรือ ไป ดีไซน์ใหม่เพิ่มได้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ